ช่วงคนไทยไร้โรคร่วมสนับสนุนโดยสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติได้ให้ความสำคัญในการดูแลผู้ป่วยเรื้อรังต่างๆและสนับสนุนการพัฒนาระบบการดูแลผู้ป่วยที่เน้นการมีส่วนร่วมได้แก่เครือข่ายผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี เอดส์แห่งประเทศไทย เครือข่ายผู้ป่วยโรคฮีโมฟิเลียเครือข่ายผู้ป่วยโรคมะเร็งและเครือข่ายผู้ป่วยโรคไตเพื่อให้ผู้ป่วยสามารถเข้าถึงบริการที่จำเป็นได้อย่างทั่วถึงและทันเวลา และชมรมผู้ป่วยโรคไตแห่งประเทศไทยเป็นภาคีเครือข่ายผู้ป่วยหนึ่งที่เข้าร่วมทำงานกับสปสช.อย่างต่อเนื่องในการขับเคลื่อนสิทธิประโยชน์การรักษาพยาบาลจนทำให้ผู้ป่วยโรคไตในปัจจุบันสามารถเข้าถึงการรักษาได้อย่างทั่วถึงแม้ว่าจะเป็นกลุ่มโรคค่าใช้จ่ายสูงก็ตาม ในฐานะของภาคีเครือข่ายประชาชนเนี่ยค่ะมีมีส่วนเข้าไปร่วมกับทางสำนักงานหลักประกันสุขภาพชาติยังไงคะ
ก็ ก็จริงๆแล้วเนี่ยครับคือตัวชมรมเพื่อนโรคไตแห่งประเทศไทยเนาะผมในฐานะประธานชมรมเพื่อนโรคไตแห่งประเทศไทยก็เนี่ยเข้าไปส่วนร่วมก็คือเข้าไปมีส่วนร่วมในการผลักดันเรื่องนโยบายแล้วก็เรื่องสิทธิประโยชน์ของผู้ป่วยโรคไตเนาะก็ทำให้ผู้ป่วยโรคไตปัจจุบันเนี้ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นแล้วก็เข้าถึงการบริการก็เพราะว่าโรคไตเนี่ยมันเป็นโรคเดียวที่ทำให้ครอบครัวล้มละลายแล้วก็เป็นโรคเรื้อรังที่เป็นโรคที่ค่าใช้จ่ายสูงก็พอมีในระบบหลักประกันสุขภาพเนี่ยเราไปมีส่วนร่วมแล้วระบบหลักประกันสุขภาพเข้ามาดูแล
ค่ะ
ผู้ป่วยเนี่ยทำให้ผู้ป่วยเข้าถึงบริการและทำให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น จริงๆแล้วระบบหลักประกันสุขภาพมันเป็นระบบที่ต้องดูแลคนไทยเนาะแล้วก็ต้องอยู่คู่กับคนไทย ไปตลอดอ่ะ
สำหรับเครือข่ายผู้ป่วยที่ทางสปสช.ได้เข้าไปร่วมดำเนินการด้วยนั้นก็ได้แก่เครือข่ายผู้ป่วยที่ติดเชื้อ เอช ไอ วี เครือข่ายผู้ป่วยที่เป็นโรคไตและเครือข่ายผู้ป่วยที่เป็นโรคมะเร็งค่ะ
ประเทศไทยเรามีระบบหลักประกันสุขภาพเนี่ยสามระบบด้วยกันนะครับ อันที่หนึ่งเป็นระบบประกันสังคม อันที่สองเป็นระบบข้าราชการ และอันที่สามก็เป็นระบบประกันสุขภาพแห่งชาติ หรือว่าที่เราเรียกว่าบัตรทองเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยภายใต้สามกองทุนนี้เนี่ยนะครับ เมื่อเราเจ็บป่วยเนี่ยก็ถือว่าเป็นรัฐสวัสดิการที่จัดบริการให้กับประชาชนทุกคน ประโยชน์โดยรวมเนี่ยก็ทำให้ประชาชนที่เจ็บป่วยและมีความจำเป็นเนี่ยได้เข้าถึงบริการการรักษา ซึ่งเป็นหน้าที่ของรัฐที่จะจัดบริการนี้ให้กับประชาชนทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ป่วยก็จะได้รับประโยชน์จากการที่จะดูแลว่าเรื่องการรักษาและส่งเสริมป้องกันโรค เพราะว่าไม่ต้องรอให้เจ็บป่วยนะครับ เพียงแต่ว่าคุณเนี่ยสามารถไปรับบริการตรวจเลือด เอช ไอ วี ฟรีปีละสองครั้งเนี่ยได้ ถ้าคุณติดเชื้อ เอช ไอ วี ปุ๊บเนี่ยไม่ได้ว่าจุดจบของชีวิตไม่ใช่แบบนั้นนะครับ เพราะว่าเรื่อง เอช ไอ วี เรื่องเอดส์เนี่ยตอนนี้รักษาได้แล้ว
ระบบหลักประกันสุขภาพทั่วหน้า ได้ร่วมกำหนดและพัฒนาสิทธิประโยชน์ เพื่อให้ประชาชนเข้าถึงการรักษาอย่างแท้จริง โดยทำงานร่วมกับเครือข่ายผู้ป่วยโรคมะเร็ง
เราพยายามสร้างเครือข่ายมะเร็งเนี่ยมันมีความยากลำบากในแง่ที่ว่าคนที่ป่วยนะคะบางทีปิดตัวหรือคนที่หายก็ต้องทำมาหากินเพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องใช้วิธีว่าไปทุกที่นะคะที่มันมีกิจกรรมไม่ว่าทางด้านศาสนาทางด้านสุขภาพแล้วเราก็ไปแยกกลุ่มแล้วก็ให้เบอร์โทรศัพท์เข้าไปนะคะคือจริงๆตอนนี้เราเปิด Facebook เพื่อนมะเร็งนะคะตัวนี้คุณสามารถจะติดต่อเข้ามาได้เลยเป็น Facebook นะคะพิมพ์คำว่าเพื่อนมะเร็งเข้าไปนะคะก็สามารถจะติดต่อเราได้สมัครได้เลยค่ะสปสช.เขตเนี่ยเป็นจุดหนึ่งที่จะทำให้งานของเครือข่ายมะเร็งเนี่ยขยายได้เร็วนะคะแล้วก็ช่วยได้เยอะมากเนื่องจากทางสปสช.เนี่ยจะเป็นศูนย์ที่รวมทั้งผู้ให้บริการนะคะผู้รับบริการเพราะฉะนั้นตรงนี้เขาจะเชื่อมให้เราได้เร็วมากนะคะตอนนี้ฉันก็เลยคิดว่าอยากจะทำไงรณรงค์ให้คนเนี่ยสามารถจะใช้สิทธิ์ของสปสช.รู้เลยว่าถ้าคุณเป็นมะเร็งคุณไม่ต้องกลัวเรามียานะคะยาในการที่จะรักษามะเร็งเนี่ยได้สิบมะเร็งนะคะแล้วก็เป็นยาที่ที่สามารถจะใช้รักษาได้ไม่จำเป็นจะต้องเป็นยาใหม่ยาแพงนะคะบางทียาราคาไม่แพงเนี่ยก็สามารถจะจะให้ผู้ป่วยเนี่ยหายด้วยโรคมะเร็งด้วยซ้ำไป
และให้ผู้ป่วยที่เป็นโรคต่างๆ และเป็นโรคเรื้อรังนั้น เข้าถึงสิทธิการรักษาอย่างต่อเนื่อง และยั่งยืนและมีคุณภาพนะคะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปสช หมายเลข หนึ่งสามสามศูนย์ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ